อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆติดตามทาง YouTube นะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ สิงหานะครับ ดูนะครับท้องฟ้านะครับ วันนี้ มืดครึ้มนะครับ ตกแน่นอนนะครับ วันนี้ โอเคครับ พาเพื่อนๆมาเก็บผักบุ้งครับ นี่ครับ เก็บไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่ครับมีออเดอร์นะครับ ออเดอร์จากร้านเนื้อย่างแล้วก็ร้านขายของชำครับ ร้านอาหารครับ ให้เก็บส่งทุกวันนะครับ อันนี้ก็มาเก็บ บุ้งนะครับ ส่งร้านเนื้อย่างครับ วันนี้ร้านเนื้อย่างสั่งนะครับ ก็คือออเดอร์ทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้อง จะขยายแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เรามีตลาดรองรับแล้วนะครับ เพราะว่าเขา รับทุกวันนะครับ อันนี้เราก็ ต้องมาขยายพื้นที่นะครับ ในการที่จะ ปลูกผักบุ้งเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะรองรับตลาดนะครับ เดี๋ยวเก็บไป ล้างนะครับ ฝนจะตกนะครับ ต้องเก็บประมาณ บ่ายโมงนะครับ วันนี้ก็บ่าย 2กว่าก็เดี๋ยวไปส่งเขานะครับ บุ้งสวยๆนะครับเนี่ยผักบุ้งอินทรีย์ ปลอดสารนะครับ คนในพื้นที่ ได้กินผักปลอดสาร เป็นผักอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัว นี่ครับ ต้นก็จะ อวบ สวย สวยครับ ถอนหญ้าเลย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอนผักบุ้งก่อนนะครับ เก็บผักบุ้งก่อนส่งตลาด นี่ครับ เก็บแล้วครับ มันจะกล้าใหญ่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็รอส่งจำหน่าย ร้านเนื้อย่างอีกทีหนึ่งนะครับ สักประมาณบ่าย 2 กว่าเดี๋ยวก็จะออกไปส่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีล้างนะครับผม ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ เก็บผักบุ้งมาแล้วครับ เดี๋ยวผมมาเอามาล้างนะครับ เอาดินออกนะครับ ก็ฝนก็ตกมาหนักนะครับ เก็บผักบุ้งเสร็จพอดีนะครับ จะได้ส่งร้านค้าเขาทันนะครับ ครับผมนี่ก็เป็น พืชผลทางการเกษตรในสวนนะครับ ก็คือผักบุ้งนะครับ เราจะส่งผักบุ้งให้ร้าน ส้มตำร้านอาหารแล้วก็ร้านเนื้อย่างนะครับ ทุกวันนะครับผม ตอนนี้ก็จะกำลังเพิ่มปริมาณการปลูกนะครับ เพื่อให้ ทันต่อความต้องการของตลาดนะครับ เพราะว่าเขาต้องการทุกวันนะครับ ก็ส่งให้ อย่างร้านเนื้อย่างก็ 5-6 โลนะครับผม ซึ่งก็ต้องเพิ่มแปลงปลูกเพิ่มไปอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาชั่ง กิโลนะครับ จะใส่เป็น ถุงไว้นะครับเป็นกิโลกิโลครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆ นี่ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ร้านประมาณนี้อ่ะ ร้าน
ได้เท่าไหร่นี่กี่กิโล
ถุงละ 2 โล
ถุงละ 2 โล
ครับ เอาถุงเท่าไหร่เนี่ย
เอาใส่มารวมอีก จะได้ถุง อันนี้สี่แล้วนี่ ไม่ได้ใส่เลย แล้ว
ประมาณนี้ได้
เอามาอีก 2 โล อันนี้มาอีก 2 โล อ่ะ 15 บาทเนาะ
ครับ
เอาชั่งมาอีกเลย 2 โล แล้วไว้ตอนเช้าแม่จะเอาไปให้พี่อีทพี่ออส หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เออ แช่ยังไงอย่าให้มันแน่น อันนี้ เออ นี่กับพี่อีทพี่ออสพอดี ใส่ถุงมา ชั่งดู ถ้าเกินเอาออกเด้อ พี่อีทพี่ออสแม่จะเอาให้แกตอนเช้า
เลยมา 2 ขีด
เออ